ใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้รวย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ตอนนี้เราจะมาทำนายดวงรายเดือนกันแล้วเนาะเดือนธันวาคมนะคะ ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคุณคนวันอาทิตย์นะคะ10 ใบเพื่อตรวจสอบดวงชะตาในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ10 ใบค่ะ1 2 3 4นะคะ5 6 7 8 9 10นะคะคนวันอาทิตย์มาดูกันนะ10 ใบนะคะเดือนธันวานะคะ คนวันอาทิตย์ เจ้าชะตาได้ไพ่ ราชินีนะคะมีตัว5ไม้เท้าเข้ามาครอสนะคะแล้วก็มี The Star นะคะ The Star นะคะใบที่4ก็เป็น8ดาบนะคะ ใบที่5นะคะเป็น6ไม้เท้านะคะ ใบที่6เป็น The Fool นะคะ ใบที่7นะคะเป็น Queen เหรียญนะคะ ใบที่8นะคะเป็น4ถ้วยนะคะ9เป็นเด็กถือไม้เท้าสุดท้าย10เป็น7ไม้เท้านะคะคนวันอาทิตย์นะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะไพ่ขึ้นสบายมากเพราะว่าเป็น The Empress ราชินีใช่ไหมคะกินดีอยู่ดีมีความสุขนะคะระวังน้ำหนักตัวจะมากขึ้นบางคนตั้งครรภ์นะคะใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับวีแกนนะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารฟาร์มนะคะปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะดีให้คุณนะคะอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับพวกชีวจิตนะคะเรื่องของธรรมชาติเรื่องของเวลเนสอะไรอย่างเงี้ยดีมากนะคะนะเรื่องของแม่และเด็กก็ดีนะคะนะหรือเขาบอกว่าในเดือนนี้นะคุณก็จะต้องเป็นเฮดค่ะนะคะให้กับคนอื่นๆนะคะหมายความว่าต้องเป็นคนเป็นผู้ที่คิดนะคะกลั่นกรองนะคะอนุมัติหรืออะไรอย่างเงี้ยวางแผนนะคะให้กับทีมหรือว่าบริวารนะคะยังต้องเป็นผู้นำอยู่นะคะนะทีนี้มันมี5ไม้เท้าเข้ามาครอสอย่างนี้นะคะก็คือต้องระวังเรื่องของความวุ่นวายยุ่งยากนะคะเรื่องการงานที่บริวารอาจจะไม่เรียกว่าไง ไม่คิดในทิศทางเดียวกันเท่าไหร่ไม่ค่อยลงกันเท่าไหร่หรือว่าความคิดเห็นแตกแยกนะคะแต่ก็มีการขัดแข้งขัดขากันนะคะบ้างนะคะมีความไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันสักเท่าไหร่นะคะนะบริวารทั่วไปนะคะนะ มี8ดาบเข้ามาก็คุณก็จะรู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกอึดอัดไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวนะคะไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ นะคะ แต่ว่าเรื่องของ การงานเนี่ยนะคะมันก็ยังมีคงมีเรื่องของ6ไม้เท้าอยู่อย่างเงี้ยนะคะมันก็ยังทำไปได้นะคะถ้าคุณอดทนนะก็ยังทำไปได้อีก นานละค่ะนะคะ ถ้าคุณอดทนแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจกับมันเท่าไหร่นะคะนะเพราะว่าบริวารตัวนี้ดิฉันคิดว่าเป็นในที่ทำงานนะคะนะแต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นบริวารของเราที่บ้านก็ได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องพบเจอแน่ๆในช่วงเดือนธันวาคมนี้คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะบางคนปลูกบ้านบางคน ทำ ธุรกิจใหม่ๆนะคะบางคนทำเลือกสวนไร่นานะคะแต่ว่ามันต้องเป็นลักษณะที่การที่คุณจะต้องทำด้วยตัวเองนะคะจากสองมือของคุณประมาณนี้นะคะหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่อาจจะเป็นบางคนอาจจะเริ่มจ็อบที่2บางคนอาจจะเริ่มธุรกิจใหม่บางคนอาจจะได้งานใหม่ก็ได้นะคะนะทีนี้มันมาคู่กับการเดินทางนะคะดิฉันว่าคุณต้องเดินทางไปทำมานิดนึงอะนะคะนะ ไปกับ The Fool อย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นงานชิลๆอาจจะเป็นเรียกว่า เริ่มต้นบางคนเริ่มต้นทำ YouTube อย่างเงี้ยนะคะเป็นงานชิวๆค่อยๆทำไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบว่าเดินทางไปทำงานที่ใหม่ก็ได้นะคะนะในส่วนของบริวารนะคะนะบริวารที่เป็น ตัวของถ้าบางคนเนี่ยแต่งงานแล้วนะคะ คู่รักเนี่ยนะคะเขาจะมีความไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะมีความรู้สึกอึดอัดนะคะมีความรู้สึก ถูกพันธนาการนะคะหรือว่า ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะหรือว่าไม่สบายใจมันไม่อิสระมันไม่ฟรีนะคะนะถูกเซตถูกบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะแต่ว่า บริวารอีกส่วนหนึ่งก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีค่ะนะคะนะเพราะว่ามี6ไม้เท้านะคะหน้าที่การงานหรือความเป็นอยู่นะคะอย่างอุดมสมบูรณ์ดีนะคะนะ ส่วนปัญหาและอุปสรรคนะคะแนวทางการแก้ไขของคุณนะคะเขาบอกว่ามันจะมีเรื่องที่คุณจะต้องใช้จ่ายนะคะอยากซื้อไปหมดอยากจ่ายไปหมดนะคุณนะช้อปปิ้งเก่งนะคะนะหรือว่ามีเรื่องต้องจับต้องจ่ายนั่นเองนะคะนะทีนี้เขาบอกว่าการรอคอยความช่วยเหลือใดๆเนี่ยนะคะมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะคะ หวังอะไรไม่ได้มากนะคะหวังมากได้น้อยว่างั้นเถอะแต่มันก็ได้นะคะนะแต่ว่าความรู้สึกหรือว่าจิตสำนึกในใจคุณเนี่ยนะคะคุณรออะไรบางอย่างอยู่นะคะรอคอยอะไรบางอย่างอยู่อาจจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าข่าวจากทางไกลหรือว่าข่าวดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะหรืออีกในหนึ่งนะคะ ความคิดภายในใจคุณเนี่ยคุณอยากมีงานที่มั่นคงนะคะอยากได้งานที่เป็นหลักมั่นคงนะคะแล้วก็สามารถอยู่กับงานนี้ไปได้นานๆนะคะอาจจะคิดเรื่องงานซะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะหรือไม่บางคนก็อาจจะรอคอยอะไรบางอย่างทีนี้ไพ่จบมันเป็น7ไม้เท้าอย่างนี้นะคะ คิดว่าเดือนนี้คุณจะเหนื่อยนิดนึงแหละนะคะ อาจจะมี challenge เข้ามานะคะทำให้คุณจะต้องแบบว่าเข้าไปฝ่าฟันนะคะแต่ว่าคุณทำได้ไงคุณเป็นคนเก่งนะคะ7ไม้เท้าเนี่ยไม่ยอมอยู่แล้วนะคะสู้ตายนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบว่าความยุ่งยากอะไรเข้ามามันเป็นงานเยอะนั่นแหละค่ะนะคะเข้ามาให้คุณ ต้องทำต้องฝ่าฟันมันนะงานเยอะก็ตังแยะนะคะไม่เป็นไรนะคะถ้าเป็นค้าขายฉันว่าดีมากนะคะบางคนที่รอลูกค้าดีมากนะคะลูกค้าจะแห่แหนกันเข้ามาเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะตามนี้เลย keyword คืออะไร keyword นะถ้าเป็นคนมีคู่แล้วนะคะแฟนไม่ค่อยดูแลสภาพจิตใจนิดนึงแฟนไม่ค่อยสบายใจหรืออาจจะป่วยก็ได้นะคะบางคนก็อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ มีปัญหาหรือว่ามีความตึงๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะช่วงเรื่องการเงินต้องระวังเรื่องการจับจ่ายนิดนึงนะคะก็เท่านี้เลย keyword นะคะนะเรื่องการงานของตัวคุณเองเนี่ยถ้าคุณอดทนสักอย่างเดียวไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเพราะคุณตัวคุณเป็นราชินีเนี่ยในมือถือคทานะคะ ก็ จริงๆคุณเป็นคนที่เลือกงานได้ด้วยซ้ำไปนะเลือกจะทำหรือเลือกจะไม่ทำได้ด้วยซ้ำไปนะคะ นะคะ ตามนี้เลยนะคะคนวันอาทิตย์จบแล้วนะคะต่อไปคนวันจันทร์บ้างนะ